นั่งชิลสบายๆในถ้วยกาแฟตัดต่อง่ายๆได้แบบนี้เลยครับ ไปที่แอป CapCut ของเราเลยครับ จิ้มจึงเข้าไปครับ เพิ่มโปรเจกต์ใหม่ครับ จึงเข้าไปครับ เลือกคลิปวิดีโอที่เราจะนำมาตัดนะครับ เลือกคลิปที่เราถือถ้วยกาแฟก่อนนะครับ เพิ่มเข้ามาครับ แล้วตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกไปนะครับจิ้มที่คลิปครับ แบ่งฉากครับ ลบส่วนที่ไม่ต้องการออกครับ จิ้มลบไปครับ เลื่อนไปครับ เลื่อนไปครับ จิ้มด้านท้ายนะครับ แบ่งฉากครับ ลบส่วนที่ไม่ต้องการออกไปครับ ลบครับ ลบโลโก้ด้านหลังออกนะครับ ลบครับ เพิ่มคลิปวิดีโอที่เรานั่งชิวๆเข้ามาครับ เพิ่มบวกเข้าไปครับ จิ้มคลิปวิดีโอที่เราต้องการเข้ามาครับ เลื่อนเอาตำแหน่งที่เราคล้ายๆว่าเราจะนั่งพิงกับถ้วยกาแฟเข้ามานะครับ ตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกนะครับ ลบเข้าไปครับ เลื่อนมาอีกนะครับ ตัดส่วนนี้อีกครับ แบ่งฉากครับ ลบไปครับ จับตัวคลิปนี้นะครับ ตรงมาข้างล่างนะครับ ด้วยเครื่องมือภาพซ้อนครับ เลื่อนหาเครื่องมือภาพซ้อนครับ จิ้มเข้าไปครับ แล้วก็จับมาด้านหน้านะครับ ด้วยการจิ้มค้างไว้นะครับ แล้วก็เลื่อนมาให้มันเท่ากันกับคลิปด้านหน้านะครับ ตัดคลิปด้านหลังให้เท่ากันนะครับ เลื่อนเอาแบบนี้ก็ได้ครับ ต่อไปทำการเจาะพื้นหลังนะครับ เลื่อนมาหาเครื่องมือคัตเอาท์ครับ จิ้มเข้าไปครับ มาที่ลบพื้นหลังครับ จิ้มเข้าไปครับ ติ๊กถูกเข้าไปครับ รอสักครู่นะครับ ก็จะได้คลิปตัวของเราลอยออกมาแบบนี้นะครับ ต่อไปขอย้ายนะครับ จิ้มที่คลิปด้านล่างนะครับ ปรับขนาดให้พอดีกับถ้วยกาแฟนะครับ อันนี้ปรับให้มันพอดีๆหน่อยก็แล้วกันนะครับ พอน่ารักน่ารักนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้ทำการลบขานะครับ ให้เข้าไปในถ้วยกาแฟนะครับ ด้วยเครื่องมือมาสครับ จิ้มที่คลิปด้านล่างนะครับ เลื่อนหาเครื่องมือมาสครับ แล้วก็ใช้มาสวงกลมนะครับ ในการลบนะครับ เพื่อให้มันเข้ากันกับขอบถ้วยกาแฟของเราครับ ติ๊กถูกเข้าไปดูครับ แล้วก็เพลย์ดูสักรอบหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าถ้วยมีการขยับนะครับ ให้เราทำ keyframe นะครับ จิ้มมาที่ keyframe หนึ่งครั้งครับ เสร็จแล้วเลื่อนหาเครื่องมือมาสครับ แล้วก็เลื่อนคลิปไปครับ ตรงส่วนไหนที่ไม่เนียนนะครับ ก็ให้เราค่อยๆขยับมาสให้ตรงกับขอบถ้วยกาแฟ เพราะว่าขอบถ้วยกาแฟของเรามีการขยับอยู่ตลอดเวลาครับ ต้องค่อยๆทำนะครับ ได้เลยครับ Export ไปหนึ่งครั้งครับ จิ้มเสร็จสิ้นไปครับ แล้วมาเริ่มโปรเจกต์ใหม่ครับ เอาคลิปที่เรา Export ออกไปเข้ามาครับ ขอลบโลโก้ด้านหลังก่อนนะครับ แล้วขอลบเสียงนะครับ จิ้มตรงนี้ครับ ปิดเสียงไปเลยครับ แล้วขอเพิ่มเสียงธรรมชาติหน่อยครับ เพราะว่านั่งอยู่ด้านหลังเป็นพื้นสีเขียวๆแบบนี้นะครับ มาที่ระบบเสียงครับ มาที่เอฟเฟกต์ครับ มาที่บรรยากาศครับ ผมก็เลื่อนหาเสียงนกร้องสักหน่อยนะครับ เพิ่มเข้ามาครับ ตัดให้พอดีกับคลิปของเราครับ แบ่งฉากครับ ลบครับ ต่อไปเราจะ keyframe คลิปนะครับ จิ้มมาที่คลิปด้านบนนะครับ เลื่อนมาตำแหน่งที่ต้องการนะครับ จิ้มที่ keyframe หนึ่งครั้งครับ แล้วเลื่อนมาด้านหน้านะครับ ซูมเข้าไปนะครับ เกิดการซูมเอาออกมาแบบนี้ไหมครับ เสร็จแล้วก็ Export ไปใช้งานได้เลยครับ พิมพ์คอมเมนต์กดติดตามกดหัวใจกดแชร์มีคำถามมีปัญหาก็มาสอบถามผมได้ในไลฟ์สดครับในไลฟ์สดผมสอนตัดต่อแบบละเอียดยิบเลยครับ